สวัสดีครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part นี้ก็ จะมาเรียนรู้เรื่องการจัดกลุ่ม ให้ point ที่เราเก็บมาเนี่ยครับ เป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็น point ตัว C นะครับ แล้วก็จะมี อ่า point ตัว T นะฮะเนี่ยตัว T แล้วก็จะมี point บี เอ็ม เราก็จะจัดกลุ่มสามกลุ่มนี้นะครับ เพื่อในการเรียกใช้ข้อมูล แล้วก็จัดให้มันเป็นระบบระเบียบนะครับ เพื่อ ที่เราจะได้เรียกใช้ และจัดการข้อมูลได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขั้นแรก ก็มาเริ่มที่ตรง Point Group นะครับ คลิกขวา แล้วก็ไป New ทีนี้ตรงช่อง Name เนี่ยนะครับ เราก็ตั้งชื่อไป อันนี้ผมจะเริ่มจาก บี เอ็ม ก่อนนะครับ บี เอ็ม ส่วนถัดมาก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ เราก็จะใส่เป็นจุด บี เอ็ม นะครับ Point Style นี้ตัวนี้คืออ่าจะให้แสดงเป็นอะไรนี้ผมใช้ Benchmark แล้วก็ ตัว Point ผมจะให้แสดงเป็น ค่า เอ็น อี นะครับ ทีนี้พอเราสร้างขึ้นมาแล้ว เรา จะเอา point บี เอ็ม เนี่ยครับ จะอยู่ในกลุ่มเนี้ยเราจะทำยังไงกลุ่ม บี เอ็ม ขั้นตอนแรกก็ไปที่ บี เอ็ม นะครับ คลิกขวา property จะอยู่ในแท็บ include นี่นะครับ include ตัวนี้เราก็ไปเลือกตรง with raw description matching นะครับ เราก็ไปเลือกเป็น ในนี้ก็จะมี บี เอ็ม หนึ่ง กับ บี เอ็ม สอง นะครับ บี เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ บี เอ็ม สอง อย่างนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดโอเค ทีนี้ บี เอ็ม จะถูกดึงเข้ามาแล้ว แล้วทีนี้สไตล์ตัว point นี้ก็จะถูกเปลี่ยน ตามที่เราเซตไว้ตามกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจัดการ เวลาเราจัดการเนี่ย เราก็คลิกขวาแล้วก็สามารถเลือก select ก็ได้ มันก็จะเลือกแค่เฉพาะจุดที่ ได้ ทำการดึงเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ นี่ผมก็จะสร้างเพิ่ม ผมก็จะสร้างตัว point group ตัวนี้จะเป็น existing Existing ground นะครับ ตัวนี้ผมจะให้เป็นกากบาทธรรมดา แล้วก็จะให้แสดงแค่ ระดับค่าระดับเท่านั้น และในนี้ผมก็จะดึงตัว C เข้ามานะครับ ที่มีโค้ดตัว C อะฮะ เราก็เลือกโอเคมา ทีนี้ตัวนี้ก็จะถูก จะถูกดึงเข้ามาในกลุ่มนี้ทั้งหมดนะครับ ตัวที่มีโค้ดคำว่าตัว C ที่มีโค้ดคำว่าตัว C ก็คือในนี้ มันก็จะดึงเข้ามาในกลุ่มตัวนี้ โดยที่ บี เอ็ม ตัวนี้ก็จะไม่เกี่ยวนะครับ มันก็อยู่คนละกลุ่มกัน จะทำให้เป็นหมวดเป็นหมู่ ส่วนของผมจะมีอีกโค้ดหนึ่งก็คือตัว T ตัวนี้ก็จะเป็น ขอบเขตที่ดินนะครับ เป็นขอบเขตที่ดินนะครับ ต่อไปผมก็จะสร้างเป็น ขอบเขตที่ดิน เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เขตที่ดิน สามารถตั้งได้ นี้ผมก็จะ ให้โชว์แสดงเป็น description เท่านั้นนะครับ แล้วตัวนี้ผมก็จะให้เลือกเป็นตัวที่มี description ที่เป็นตัว T เท่านั้นที่อยู่ในกลุ่มนี้ ทีนี้ผมก็กดโอเค เข้ามาทีนี้ point แต่ละตัวเนี่ยครับ ก็จะถูกดึงตัวนี้ตัว T ก็จะมี จะมีแค่กรอบตัวนี้นะครับ กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราสร้าง สร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย เราสามารถดึง ดึง point ด้วย number ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็เลือกตัวที่ ที่เราต้องการที่อยู่ในกลุ่มเขตที่ดิน แบบนี้ผมก็เลือกนะฮะ เลือกตัว T อย่างนี้ แบบนี้ สมมติผมเอาแค่สองตัวก่อน ผมก็กด Space Bar หนึ่งทีครับ ก็จะถูกดึง จะถูกดึงเข้ามาในกลุ่มนี้แล้วครับ สองตัวนี้ ตัวอื่นก็จะไม่มี แต่ถ้าผมอยากได้ตัว T ทั้งหมดรวมกับสองตัวนี้ด้วย ผมก็มาเพิ่ม ในตัว description ที่เป็นตัว T นะครับ นี้ก็มันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดแล้ว โอเคครับ ก็สำหรับใน part นี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกัน part หน้าครับ